Saosurin life in Germany สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำแกงอ่อมหมูจ้ะ นี่นะคะมีหมู หั่นสไลด์ไว้แล้วเนาะ แกงอ่อมอันนี้ใส่ผัก ผักกาดสนิม อันนี้ยอดฮอฟเฟ่นจ้ะแล้วก็มะเขือแช่แข็งนะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็อันนี้มี ข่า ตะไคร้อันนี้มีพริกแล้วก็หอม กระเทียมปั่นไปแล้วจ้ะเนาะ เดี๋ยวรอให้ หม้อเดือดเดี๋ยวเราค่อยมา ทำกันนะคะ หม้อเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวใส่พริกลงไปเลยจ้ะพริกแกง นี่ ข่ากระไคร้ใส่ลงไปเลยจ้ะ นี่พริกที่เราปั่นไว้เนาะ อุ้ยแม่ร้อนร้อน ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะเกลือจ้ะ เกลือจ้ะเกลือ เกลือ รสดี จ้ะ ก็ปิดฝาไว้นะคะปิดฝาไว้สักพักหนึ่งให้มันเดือดค่อยใส่ผักใส่หมู เดี๋ยวรอให้เดือดค่อยใส่หมูลงไปจ้ะ นี่ หม้อเดือดแล้วโอ้ยมองไม่เห็นแล้วเดือดแล้วนะคะได้ใส่หมูลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ใส่หมู ใส่หมูลงไปเดี๋ยวสักพักใส่ผักลงไปนะคะแป๊บหนึ่งเนาะ ฝาก่อนแป๊บหนึ่ง รอให้เดือดอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวค่อยใส่ผักลงไปจ้ะ เดือดแล้วเนาะเดือดอีกรอบหนึ่งแล้วหมูก็เริ่มสุกแล้วเดี๋ยวใส่ผักกันเลยจ้ะ ใส่ผักกะหล่ำลงไปเลยจ้ะ กะหล่ำ อันนี้ผักกาดสนิมจ้ะผักกาดสนิม นี่มะเขือแช่แข็งใส่ลงไปเลยจ้ะ อันนี้ยอดฮอฟเฟ่นจ้ะเพื่อนๆจ้ะใส่ลงไปเลย เดี๋ยวผักมันก็ยุบนะคะ โอ้ยกลิ่นจะจามแล้ว จะไอ นะคะ กดลงไป ให้ท่วมเนาะ ให้ท่วมผักแล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ นี่นะคะเรามาปิดฝาไว้ก่อนนะคะให้ผักเดือดให้ผักสุกนะคะ ผักก็เริ่มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูเนาะ ต้องเติมอะไรบ้างชิมดูก่อน เติมน้ำปลานิดนึงจ้ะ น้ำปลา ก็ใส่ปลาร้าด้วยนะคะ ใส่ปลาร้าไม้1ช้อน แล้วก็ปลาร้านางฟ้า1ช้อนจ้ะ แล้วก็ปิดไฟเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะกลิ่นมันแรง ไฟเลย ปิดไฟปิดฝาหม้อ สุกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ สุกแล้วแกงอ่อมหมูจ้ะนี่ แกงอ่อมหมูใส่ผักกาดสนิมแล้วก็โอ้ยเสียงดังเดี๋ยวปิดได้ปะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะนี่แกงอ่อมหมู ผักกาดสนิมยอดฮอฟเฟ่นแล้วก็กะหล่ำแล้วก็มะเขือจ้ะเพื่อนๆจ้ะเดี๋ยวตักใส่ชามกันเลยนะคะ อ๋อ มาตักใส่ชามกันเลยค่ะ นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าโอ้โห โอ้โอ นี่ เนาะ นี่เสร็จแล้วจ้ะ มาดูทางนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะทางนี้มันตรงนั้นมันไม่ชัดตรงนี้ชัดกว่าเนาะ แกงอ่อมหมูจ้ะโอ้ย แกงอ่อมหมู ของเรา เสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยนะคะมื้อนี้ เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ Saosurin ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ